จะดีแค่ไหนถ้าคุณได้รู้ตัวล่วงหน้าก่อนใครว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้าง เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดูดวงชาวราศีเมถุนระหว่างวันที่ 2 ถึง 7 เดือนกุมภาพันธ์ 2566 วันที่ 2 และ 3 คุณจะสามารถจัดการงานทุกอย่างได้ดี และบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือเริ่มแผนงานใหม่ และหาลูกค้ารายใหม่ๆ วันที่ 4 ถึง 5 สำหรับท่านที่ต้องทำงานก็จะเป็นวันที่คุณต้องจัดการปัญหาทุกอย่างได้หรือปิดจ็อบ ก็ราบรื่นดีค่ะ หรือบางท่านอาจจะต้องเดินทางท่องเที่ยวสบายใจดี และบางท่านมีโอกาสที่จะเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดน วันที่ 6 ที่ 7 บางท่านก็เคลียร์งานที่ค้างคาอยู่ หรือบางท่านก็จะมีการแก้ไขงานบางส่วนหรือตามงานเก่า ด้านความรักก็จะเป็นช่วงเวลาที่ให้เวลากับครอบครัวดีมาก หรือคนรักก็จะเข้าใจกันดี ทางด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว หรือปวดตึง ปวดหลังปวดเอวได้ ด้านการเงินการเงินของคุณก็จะสะพัดดีมากค่ะ มีใช้จ่ายดี